สวัสดีนะครับ วันนี้ก็เป็นช่างจำเป็นนะ จะต้องต่อ ปลั๊กกับสวิตช์ ควบคู่กันไปนะครับ ปกติถ้าต่อสวิตช์อย่างเดียว ใครๆก็ต่อได้อยู่แล้วนะครับ แต่เมื่อควบกับปลั๊กด้วย ก็จะงงเหมือนกันนะ ผมก็เลยต้องทบทวนสักเล็กน้อยนะครับ ก่อนจะไปลงภาคสนามจริงนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราก็ดู อันนี้ก่อนนะครับ หันด้านบนขึ้นข้างบนนะฮะ อัพหรือลูกศรชี้ขึ้นบนนะแล้วหันข้างในด้านในมาที่เรานะครับ จากนั้นนะครับ เอาปลั๊กนะครับ ก็เอาตัวอักษรด้านบนขึ้นข้างบนนะครับ ยัดลงไปครับ นะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ยัดเรียบร้อยแล้ว สวิตช์ครับ ยัดลงไปเหมือนกันครับ นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ การต่อสาย อันนี้ฝาเดี๋ยวไปครอบที่หลังนะครับ สายตัวนี้นะครับ สายไฟเนี่ยตัวนี้หรือว่าสาย L สีน้ำตาลนะครับ สีน้ำตาลสาย L ส่วนสีฟ้านั้นสาย N หรือว่าสาย นิวตันนะครับ สายนิวตันก็คือสายที่ไม่มีกระแสไฟฟ้า สาย L หรือสายไฟเนี่ยก็คือสายที่มีกระแสไฟฟ้านะครับ เอาสายที่ปลั๊กก่อนเลยนะครับ นี่ฮะซีกนี้ก็เป็นสายไฟครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ กดลงไปเฉยๆครับ ไม่ต้องไปขันไปอะไรทั้งสิ้นนะครับ รุ่นใหม่ๆนี้ง่ายครับ อันนี้ก็เป็นสายนิวตันนะครับ ใส่ลงไปครับ ตอนนี้นะครับ ถ้าเปิดไฟมาเนี่ยครับปลั๊กไฟทำงานแล้วนะครับ เพราะครบวงจรแล้วนะครับ แต่เรา จะพ่วงมาที่สวิตช์ด้วยครับ ทีนี้เราจะเอาสายไฟนะครับ พ่วงไฟจากปลั๊กที่ใช้งานได้แล้วนะ มาที่สวิตช์ครับ ก็ทางซีกเดียวกับ สายไฟนะครับ สาย L เนี่ยนะครับ กดลงไปเลยครับ แล้วก็พ่วงมาครับที่สวิตช์ครับ ตอนนี้พ่วงมาแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ สายไฟจากต้นต้นทางนะครับ มาปลั๊ก จากตรงปลั๊กก็เชื่อมต่อเชื่อมมาที่สวิตช์ครับ จากสวิตช์ครับจะเอาไปเข้าหลอดฮะ ตรงนี้นะฮะ สายไฟจากหลอดนะครับ สีน้ำตาลเป็นสายไฟนะครับ เอาให้อยู่ข้างเดียวกับสายไฟนี่นะครับ ของสวิตช์ครับ นี่ครับ เมื่อเรากดสวิตช์ปั๊บ สายไฟจากซีกนี้นะครับ ก็จะไหลมาที่ สายไฟไปหลอดไฟครับ มันเชื่อมต่อกันแล้วนะครับถ้าเราปิด ก็ไม่เชื่อมต่อครับ หลอดติดยังครับยังไม่ติดครับ ต้องให้ครบวงจรฮะต้องเอาสาย N นะครับ ไปเชื่อมนะเชื่อมที่ไหนครับ ใส่ที่ปลั๊กครับ ซีกเดียวกับสาย N ของปลั๊กหรือสายนิวตรอนของปลั๊กฮะ กดไปในที่ซีกเดียวกันเลยนะครับจะมีช่องให้เสียบนะครับ อ่ะดูนะครับ สายไฟจากปลั๊กนะฮะ เชื่อมจากปลั๊กมาสวิตช์ จากสวิตช์นะครับก็มาเชื่อมไปที่หลอด ส่วนสายนิวตรอนของหลอดมาใส่ที่ช่องปลั๊ก ซีกเดียวกับสาย นิวตรอนของปลั๊ก ถ้ากรณีที่มีสายดินนะครับ สมมติว่าสายต้นทางเนี่ยมาสามสายสายดินก็จะเป็นสายสีเขียวเหลืองนะครับ แล้วก็เสียบลงไปตรงนี้เลยครับช่องกลางของปลั๊กเนี่ยครับ เป็นสายดินครับ นี่ครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับทั้งสายดินแต่กรณีนี้ไม่มีสายดินนะครับจากนั้นนะฮะ ครอบฝาให้เรียบร้อยฝาก็ดูนะฮะดูตัวอักษรนะครับ ให้ตั้งขึ้นมานะครับ ตอนนี้นะครับมาทดสอบเปิดสวิตช์หลอดไฟครับกดที่สวิตช์ครับ เรียบร้อยนะครับหลอดไฟทำงานนะครับ ลอง ที่ปลั๊กไฟนะครับเราเสียบ เนี่ยฮะเราเสียบหลอดไฟนี้นะครับหลอดไฟดวงนี้นะครับเสียบ ลองเปิดดูนะครับ แสดงว่าปลั๊กไฟก็ทำงานเรียบร้อยครับ